New Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ปี 2020 คันนี้รุ่น 2.4 GT Premium ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,629,000 บาท สีขาวมุกคันนี้เพิ่มเงินอีก 20,000 บาทนะครับ สำหรับรุ่น Elite Edition ปี 2020 จะมีมาด้วยกัน 2 รุ่น อีกรุ่นจะเป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาจะอยู่ที่ 1,524,000 บาท สีภายนอกจะมีให้เลือก 2 สีด้วยกันครับ ก็คือสีขาวมุก หลังคาดำ และสีดำ Jet Black ครับ Pajero Sport Elite Edition ปี 2020 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตร 2,442 ซีซี 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft พร้อมวาล์ว ID แปรผัน เทอร์โบแปรผัน และอินเตอร์คูลเลอร์ อัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ 15.5 ต่อ 1 ให้กำลังสูงสุด 181 แรงม้าที่ 3,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 430 นิวตันเมตร ที่ 2,500 รอบต่อนาที มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ คันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Full Time Super Select 4WD เวอร์ชัน2 ที่สามารถเปลี่ยนโหมดจากระบบการขับเคลื่อน 2 ล้อ เป็นระบบการขับเคลื่อน 4 ล้อ แบบ Full Time All Wheel Control เพื่อเพิ่มความปลอดภัยบนถนนที่ลื่น และเมื่อต้องการขับขี่บนเส้นทางแบบออฟโรด ยังสามารถเปลี่ยนระบบการขับเคลื่อนเป็น 4SLC บนเส้นทางทุรกันดารแต่ยังสามารถใช้ความเร็วได้ หรือจะเปลี่ยนเป็น 4LLC ที่เป็นเส้นทางแบบทุรกันดารมาก มีโคลน มีเนินสลับกัน หรือทางที่ลาดชันมากๆ ได้ตามความต้องการ มีระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน SDC มีระบบล็อกเฟืองท้าย Rear Differential Lock ควบคุมการทำงานด้วยระบบไฟฟ้า Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition มีความจุถังน้ำมัน 68 ลิตรครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 13.3 กิโลเมตรต่อลิตร วิ่งในเมืองประมาณ 10.8 กิโลเมตรต่อลิตรครับ และวิ่งนอกเมืองได้ประมาณ 15.1 กิโลเมตรต่อลิตร ระบบกันสะเทือนด้านล่าง ด้านหน้าอิสระแบบ Double Wishbone coil spring พร้อมเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังแบบ Three Link Torque Arm coil spring พร้อมเหล็กกันโคลง ระบบเบรกด้านหน้าดิสเบรกขนาดใหญ่ พร้อมช่องระบายความร้อน และคาลิปเปอร์เบรกแบบ 2 ลูกสูบ ส่วนด้านหลังเป็นดิสเบรกขนาดใหญ่แบบ drum in disc พร้อมช่องระบายความร้อน ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วพร้อมยางขนาด 26560 R18 มิติตัวถังภายนอกมีความยาว 4,825 มิลลิเมตร กว้าง 1,815 มิลลิเมตร และสูง 1,835 มิลลิเมตรครับ ระยะฐานล้อ 2,800 มิลลิเมตร Mitsubishi Pajero Sport รุ่น Elite Edition ปี 2020 จะแตกต่างจากรุ่นปกติดังนี้ครับ กระจังหน้าเป็นสีดำ มีชุดแต่งกันชนหน้าและกันชนหลังสีดำ มีโลโก้ Pajero Sport บนฝากระโปรงหน้า ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วสีดำ มีราวหลังคาสีดำ สปอยเลอร์หลังสีดำครับ เสาอากาศแบบครีบฉลามสีดำ มีสัญลักษณ์ Elite Edition ที่ฝาท้าย ปลายท่อไอเสียสแตนเลส แผงประตูจะบุด้วยหนังสีน้ำตาลครับ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีน้ำตาลที่ช่วยสะท้อนความร้อน มีสัญลักษณ์ Pajero Sport ที่กล่องเก็บของด้านหน้า มีฝาครอบบันไดสแตนเลส พร้อมไฟ LED พรมห้องโดยสารปักด้วยโลโก้ Pajero Sport และมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถ DVR ส่วนอุปกรณ์ตกแต่งภายนอกมีรายละเอียดดังนี้ครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลน Bi-LED มีไฟส่องสว่างขณะเลี้ยวแบบ LED มีไฟ Daytime Running Light แบบ Spectrum LED ไฟท้าย LED ไฟหรี่ Spectrum LED มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีระบบไฟนำทางและไฟส่องสว่างอัตโนมัติเมื่อปลดล็อกและดับเครื่องยนต์ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED มีระบบฉีดน้ำล้างไฟหน้า มีสัญญาณเตือนระดับน้ำฉีดล้างไฟหน้าครับ ระบบปัดน้ำฝนเป็นแบบอัตโนมัติ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังพร้อมจังหวะหน่วงเวลา กระจกมองข้างสามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าครับ มีบันไดข้างมาให้ ประตูด้านท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบแฮนด์ฟรีและปุ่มปิดฝาท้ายพร้อมล็อกรถ และมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ครับ ส่วนอุปกรณ์ตกแต่งภายในห้องโดยสารมีรายละเอียดดังนี้ครับ ระบบกุญแจนิรภัยแบบ Smart Entry กระจกหน้าต่างไฟฟ้าพร้อมระบบ One Touch ทั้ง 4 บาน มีระบบป้องกันการหนีบทั้ง 4 บาน มีระบบ central lock ระบบล็อกอัตโนมัติเมื่อรถวิ่งด้วยความเร็วที่กำหนด มีไฟส่องสว่างข้างประตู ภายในห้องโดยสารโทนสีดำและน้ำตาล มีปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ พวงมาลัยหุ้มหนัง ปรับได้4ทิศทางขึ้นลงและเข้าออกครับ มีระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีน้ำตาล เบาะนั่งด้านคนขับสามารถปรับด้วยไฟฟ้า 8 ทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้า ปรับด้วยไฟฟ้า 8 ทิศทางเช่นกันครับ เบาะนั่งแถวที่ 2 สามารถแยกพับได้ 60/40 สามารถปรับเอนและพับไปด้านหน้า เบาะนั่งแถวที่ 2 มีที่วางแขน เบาะนั่งแถวที่ 3 สามารถปรับเอนได้ และพับเก็บได้แบบเรียบ จอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบ MID สามารถรองรับภาษาไทยได้ เป็นจอสี LCD ขนาด 8 นิ้ว พร้อมระบบ 3D Animation มีระบบเครื่องเสียงวิทยุ AM FM CD และ MP3 หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว มีเครื่องเล่น DVD รองรับระบบเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ มีช่องต่อ USB และช่องเชื่อมต่อ HDMI มีระบบนำทาง Navigator หน้าจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังขนาด 12.1 นิ้ว พร้อมรีโมท และช่องต่อ USB และ HDMI มีรีโมทควบคุมหน้าจอหลัง และหูฟังอินฟราเรดจำนวน 2 ชุด มีระบบรองรับการเชื่อมต่อ SDA กับสมาร์ทโฟน รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบสั่งงานตัวรถผ่านแอปพลิเคชัน ระบบ M-Link บนสมาร์ทโฟน สามารถสั่งเปิดปิดฝาท้ายล่วงหน้า มีระบบแจ้งเตือนสถานะของรถ ระยะการเดินทาง ประวัติการใช้รถ สามารถสั่งเปิดปิดไฟหน้า เปิดปิดไฟฉุกเฉิน สั่งล็อกประตูรถ และมีระบบช่วยเหลือผ่านสมาร์ทโฟน ส่วนลำโพงมีมาให้ทั้งหมด 6 ตำแหน่งครับ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ แยกอิสระซ้ายขวาแบบ Dual Zone มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง พร้อมแผงควบคุมแบบแยกส่วน มีระบบฟอกอากาศภายในรถนาโนอิ ระบบเบรกมือไฟฟ้า EPB ระบบเบรกออโต้โฮ มีช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์ด้านหน้าและด้านหลัง มีช่องชาร์จไฟ AC 220 โวลต์ที่กล่องเก็บของตรงคอนโซลกลาง มีช่องชาร์จไฟ USB 2.1 สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง มีไฟอ่านแผนที่คู่หน้า และไฟส่องสว่างสำหรับผู้โดยสารแถวที่ 2 และแถวที่ 3 มีช่องเก็บแว่นตาเหนือศีรษะ มีที่บังแดดคู่หน้าพร้อมฝาปิด กระจก ไฟส่องสว่าง และช่องเสียบบัตร กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนอัตโนมัติ มือจับขึ้นลงรถมี 4 ตำแหน่ง และมีช่องเก็บของด้านท้ายรถพร้อมฝาปิดครับ ส่วนระบบความปลอดภัยมีรายละเอียดดังนี้ครับ มีระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบเบรก Override System มีระบบควบคุมการทรงตัว ระบบป้องกันการลื่นไถลและล้อหมุนฟรี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวขณะลากจูง ระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้า พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็ว ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรง ระบบสัญญาณเตือนจุดอับสายตา มีระบบเตือนขณะเปลี่ยนเลนระยะไกล ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน มีเซ็นเซอร์กะระยะการจอดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีระบบไฟฉุกเฉินเมื่อเบรกรถกระทันหัน มีกล้องมองภาพรอบคัน ถุงลมนิรภัยมี 7 ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง ม่านด้านข้าง และตรงหัวเข่าด้านคนขับครับ มีระบบกุญแจ Immobilizer และระบบสัญญาณกันขโมย หากสนใจ Mitsubishi Pajero Sport ใหม่ Elite Edition ปี 2020 สามารถแวะทดลองขับได้ที่โชว์รูมได้แล้วครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมรายละเอียดรถรุ่นอื่นๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ